สวัสดีครับท่านผู้รับชมที่เคารพรักนะครับ ตอนนี้ผมอยู่วัดสาลอยนะครับตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมานะครับ หรือโคราชบ้านเองนั่นเองนะครับผม ผมจะพานะฮะท่านผู้รับชมนะครับ ไปดู บรรยากาศด้านในนะครับว่าเขาจะมีอะไรนะฮะ ให้เราชมมั่งนะครับ มาถึงป้ายนะครับห้าธันวานะครับ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะฮะ พระบาทสมเด็จพระบรม ชล ชนกาธิเบศรนะครับ ขออนุญาตผ่านนะครับผมฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็น
ไม่โจมตี ไม่นินทา
โบสถ์คุณย่านะครับ
เว้นจากความชั่วทางวาจา ไม่ทำร้าย
ฝั่งด้านนี้นะครับนะ
ไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อน เว้นจากความชั่ว
ถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับ ถ่ายชีวิตโคกระบือ
สำรวมระวังในศีล
นะฮะ
และมารยาท
ในคอกก็จะมีนะครับ
ต้องมีศีลสองร้อยยี่สิบ
สองตัวนะฮะ มาฝั่งด้านนี้จะเป็นโต๊ะนะครับ
รู้ประมาณในการบริโภค
ขอเชิญร่วมทำบุญ
ต้องฉันรู้จักประมาณ
ไถ่โคกระบือ
พักมาให้พอประมาณ รับมาแค่พอประทังชีวิต
สร้างบุญให้ชีวิต
ห้า เลือกนอนเลือกนั่งในที่สงบ
ขออนุญาตพาท่านผู้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องเลือกนั่งและนอน
ฝั่งด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นนะฮะ
จะได้มีโอกาสในการบำเพ็ญเพียร
ท่านพ่อท้าวเทพสุวรรณนะครับ
รักษาใจให้ใสอยู่ตลอดเวลา โดยการทำสมาธิในทุกอิริยาบถ ทั้งยืน เดิน นั่ง และนอน
ด้านนี้ก็จะเป็นนะฮะ
เราได้เรียนรู้ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชา
โต๊ะ สำหรับ ให้บูชา
เฉพาะที่อำเภอจังหวัดเชียงใหม่มาแล้ว
ดอกไม้
ดังนั้นจึงขอเชิญท่านผู้มีบุญ ได้เชิญบุคคลอันเป็นที่รัก
ครอบครัวท่านนี้นะฮะ
มาร่วมฝึกอบรม
พ่อแม่ลูกน่ารักจังเลยนะครับ
เป็นพุทธบูชา
กำลังจะเริ่ม
มา
กราบพ่อเท้านะครับ
ที่
ลองไปดูอีกด้านในนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม
พันสองร้อย
อ่าเข้ามามุมนี้นะฮะ
ผู้ทรงธรรม
เป็นป้าย
ล้วนเป็นเกจิ
วัดสารลอยยินดีต้อนรับ
ที่มาประชุมกัน
โบสถ์
โดยมิได้นัดหมาย
หลังนี้นะครับ
ณ เวฬุวันมหา
อืมจะมีมุมน่ารักน่ารักนะฮะ
ในวันเพ็ญ ทุ่มสิบห้า
นักท่องเที่ยวนะฮะ
เมษายน
ได้มาเก็บภาพนะครับความประทับใจไว้นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ด้านนี้นะครับ เชิญทำบุญบริจาค โลงศพสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตานะครับ มาอีกมุมหนึ่งนะฮะ ฝั่งด้านในเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งด้านในนี้มีอะไรมั่งนะฮะตรงนี้จะเป็นนะครับ โอ้เป็นโบสถ์ นะครับเก่าแก่มากเลยนะฮะ ด้านหน้า ด้านในเขามีอะไรมั่งนะฮะ โอ้
สามคนเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เอาถวายบนผ้าเลยจ้ะ ข้างหลังข้างหลังมาทางนี้จ้ะ เอามาทางนี้เลย ทางนี้เลย
ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปต่อนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไหว้ขอพร คุณย่านะครับ นักท่องเที่ยวนะฮะก็ทยอยเข้ามาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ฝั่งด้านนี้นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเหมือนกันนะฮะ ด้านนี้ก็คือนะครับ มากราบ คุณย่าโมนะฮะ เป็นภาพที่งดงามเหลือเกินนะครับ การกราบสักการะคุณย่าโมนะฮะก็คง ทั่วไปนะครับของนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ต้อง อธิษฐานนะครับผมก็ กราบเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> เราสู่ฝั่งเรื่อยๆครับผม ฝั่งด้านนี้สิครับนะฮะ จะมีนะฮะ ลำแก้บนนะครับคุณย่าโมนะครับ ขออนุญาตพาผู้ชมนะฮะ ฟังสักนิดหนึ่งนะครับผม ขออนุญาต พาท่านผู้ชมไปต่ออีกคู่หนึ่งนะฮะ คู่หนึ่งที่ว่าก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ รำกราบคุณย่าเหมือนกันนะฮะ ป้ายนั้นเขาเขียนไว้ว่าอะไร สร้างอุทิศแด่คุณย่าโดย พระครูปลัดสุข สุกิตโต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มีอยู่มีกินสินทรัพย์ไม่ไหลมาทับมาเทินเขาออกแนวไหนก็จงอย่าได้ขาดแคลน ขอให้มีพร้อมหมดทั้งลาภยศสรรเสริญให้ถูกหวยรวยเงินเข้าบ้านวันละแสนบาทวันละแสนล้านบาทวันละแสนมีเวลาเ
ผมขออนุญาตพาผู้ชมไปต่อนะครับอีกมุมหนึ่งนะฮะ มุมนี้นะฮะจะเป็นนะครับ ปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลารวม เก้าสิบเก้า บาทนะฮะบริเวณ สระที่จะมาปล่อยนะฮะ ขออนุญาตพาไปต่อครับท่านครับ ออกมาก็จะผ่านนะครับ บริเวณที่เขา รำแก้บน มุมนี้นะครับ นะฮะ เป็นมุมนะฮะ ก็เขียนไว้ว่านะฮะ ดวงชะตาไพ่ยิปซีนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปต่อครับ
ก็ไม่สะท้อน เข้าไปถึงพระนิพพาน หก คือบทเรียนสำคัญของชาวพุทธและของชาวโลกทั้งโลก
อ๋อฝั่งด้านนี้เขาทำอะไรกันเอ่ย
หรือไม่ มีศรัทธา แต่ก็ไม่เชื่อ จึงเชื่อ มีของ
อ๋อบริเวณนี้นะฮะก็จะเป็น เขียนไว้ว่านะฮะ ออมสินกุมารซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น พระท่านสวด ผมขออนุญาตพาไปต่อครับผม
สอง ทำความดีให้ ความดีอะไรที่มีอยู่ในโลกนี้ ถ้ามีโอกาสต้องทำให้เต็มที่ เพราะความดีบางอย่าง
บรรยากาศด้านในนะครับ
เราเองก็ไม่มีโอกาสได้ทำ สาม
โบสถ์นะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะในโบสถ์นั้นเขาทำอะไรกันมั่งนะครับ
ความสุขของตน มันนั่งสมาธิทุกวันไม่ให้ขาด เมื่อใจแข็งมากเข้า
ทางขึ้นบันไดนะฮะก็จะมีพระนะฮะ
จึงจะเห็นพระนิพพาน
ตั้งอยู่ประมาณอย่างนี้นะฮะขออนุญาตนะฮะ จะ
วิธีการ
ย้อนแสงนิดนึงนะฮะก็พอรับชมได้
ในแนวทางปฏิบัติตน อันเป็นคุณลักษณะที่ดีของชาวพุทธ และของชาวโลกทั้งโลก มีหกข้อดังนี้
อ๋อ
หนึ่ง พระอรหันต์หรือพระอาจารย์
พ่อแม่ลูกนะครับ
ผู้เผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
<laughs> ลั่นคล้องเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยว
ไม่ว่าร้าย
นะ โบสถ์
ไม่โจมตี ไม่นินทาใคร
ด้านในจะมีอะไรมั่งนะครับ
เว้นจากความชั่วทางวาจา สอง ไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อน เว้นจากความชั่วทางกาย สาม สำรวมระวังในศีล และมารยาทให้ดี ต้องมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สี่ รู้ ประมาณในการบริโภค ต้องฉันโดยรู้จักประมาณ รับมาให้พอประมาณ รับมาแค่พอประทังชีวิต ห้า เลือกนอนเลือกนั่งในที่สงบ ต้องเลือกนั่งและนอนในที่สงบ
ผมออกมาจากโบสถ์นะครับ
จะได้มีโอกาสในการบำเพ็ญเพียร
ขออนุญาต พาท่านผู้ชมนะฮะ
หก
ไปต่อนะครับ
รักษาการให้ไหวอยู่ตลอดเวลา
ออกมาด้านนอกแล้ว
โดยการทำสมาธิในทุกอิริยาบถ ทั้งยืน เดิน นั่ง และนอน เราได้เรียนรู้ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชา เฉพาะที่เป็นหัวข้อหลักใหญ่ๆมาแล้ว ดังนั้นจึงขอเชิญท่านผู้มีบุญ ได้เชิญบุคคลอันเป็นที่รัก มาร่วมจุดโคมมาฆประทีปทรงพุทธบูชา
มุมนี้นะครับ
มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์
ขอเชิญบูชาวัตถุมงคลนะฮะ
โปรด พระ พันสองร้อยห้าสิบ
รายได้ซื้อที่ดินถวายวัด
ผู้ทรงปัญญา
ประมาณนี้ครับผม
ล้วนเป็นองค์ภิกษุอุปสัมปทา ที่มาปฏิบัติโดยวินัยณเวฬุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือน
ขออนุญาตพาท่านผู้ชม ไปต่อครับผม อืม มุมนี้มุม น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยนะฮะ อ่าเขาจัด สวนหย่อมเล็กๆนะฮะ พักผ่อน มุมด้านนี้นะครับ จะเป็นนะฮะ บูชาเทพพระราหู ทรง ครุฑนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะ
ลงด้านไหนก็ได้ค่ะ น้ำมนต์ในโอ่งนะคะ มีน้ำมนต์ในโอ่งค่ะ เอาออกไปพรมรอบตัวอาคารได้เลยค่ะ
มีเจ้าหน้าที่นะฮะ ประชาสัมพันธ์บอกด้วย อ๋อ แม่ลูกท่านนี้นะฮะ
อ้าวคุมตัวตัวเราสิลูก
เมื่อกี้ ตัก
คุมตัวเราไม่คุมให้
น้ำออกมาจากในโอ่งนี้นะครับ ประทานโทษครับผม อันนี้เราพรมเพื่ออะไรครับพี่ครับ
<laughs> เห็นเขาบอกไม่แน่ใจ
อ๋อ เห็นเขาบอก
<laughs> สิริมงคลค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับผมฮะ
สิริมงคลเราขอพรในนั้นเราก็ตักน้ำมนต์ในเนี้ยค่ะ แล้วก็มาพรมข้างด้านนอก
อ๋อ หลังจากที่เรากราบ
ใช่ค่ะต้องยก ตรงตรงพัดนะคะ
อ๋อ ยกตรงเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ตรงพัดด้านนี้แหละค่ะ
อ๋อ ภาพด้านนี้ครับผมฮะ ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปต่อนะครับ อ๋อ ด้านในมีที่จอดรถนะครับ ฝั่งทางนู้นนะฮะ นี่ มุมตรงนี้เป็นมุมอะไรเอ่ยนะ เริ่มทางเข้าของมุม บริเวณนี้นะฮะ เป็นภาพ ที่วาดกับผนังนะฮะ แต่ผมขออนุญาตนะฮะ เริ่มต้นช้าๆนิดหนึ่งนะครับ สวยงดงามมากครับ ก็มุม นักท่องเที่ยวนะฮะ ด้านในนู้นนะครับ โอ้โห นะฮะ งดงามเหลือเกินครับผม ฝั่งด้านนี้นะฮะ เขียนไว้ว่า อะไร ป้ายตัวแรกหายนะฮะ แล้วจ้าวัดสาละลอย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะฮะ ฝั่งด้านนี้สิครับ งดงามไม่แพ้กันนะครับ น้ำตก จำลองที่ วัดแห่งนี้ได้สร้างขึ้นมานะครับ ผมขออนุญาตนะครับท่านผู้รับชมที่เคารพรักนะครับ ขอจบนะฮะสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากฮะสำหรับการรับชมนะครับผมขออนุญาต ดูเวลา นิดหนึ่งนะครับ บ่ายสามนะฮะ สามสิบ สามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ของวันที่สี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ บ๊ายบาย